อาพรีมครับภาพยนตร์เรื่องแรกเราตื่นเต้นหรือกดดันขนาดไหนครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยค่ะเป็นโอกาสที่ดีของพรีมอะคือพรีมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับโอกาสนี้มาเล่นหนังอะไรเนี้ยซึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ก็อยากจะทำมานานแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะ
ต่อไปนี่ตัดสินใจนานไหมคะว่าจะรับเล่นหรือไม่เล่นแบบกับบทบาทที่จะได้รับ
จริงๆก็ไม่นานนะคะ เพราะว่าส่วนตัวก็คืออยากเล่นหนังอยู่แล้วอะค่ะก็คือจะเป็นในเรื่องของการปรึกษาทางผู้ใหญ่ทางช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า ในเรื่องของบทความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือเนื้อเรื่องสนุกค่ะ ก็เลยไม่ได้นานเลยอะ
ประเดิมเรื่องแรกก็เป็นหนังผีเลย
ใช่ ใช่ค่ะพรีมพูดเลยว่าตอนอ่านเรื่องย่อพรีมนอนไม่หลับทั้งคืน
อา
<laughs> ค่ะก็เป็นความใหม่เหมือนกันนะ เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการถ่ายหนังผีโดยที่มีผีที่ต้องเล่นกับผีอะไรเนี้ยจะเป็นยังไงค่ะก็น่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นมาก
แสดงว่าเราก็ค่อนข้างที่จะเครียดเหมือนกันกับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ได้รับ
นิดนึงค่ะ เพราะว่าเป็นตัวบทที่พรีมได้รับก็เป็นบทที่พรีมไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยค่ะ
อืม
เป็นก็คือ ในเรื่องพรีมรับบทเป็นปานค่ะ ซึ่งเป็นคนที่เหมือนเป็นเด็กวิทย์คณิตอะค่ะ ก็จะอยู่แต่ในห้องวิทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะเป็นเด็กเก็บตัวหน่อยนึง มีความ ลึกลับซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เราต้องมาเกี่ยวพันกับนักแสดงคนอื่นๆในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีความลึกลับพอสมควรค่ะ ก็เลยแบบเป็นบทใหม่อ่ะเป็นบทที่ท้าทายเหมือนกันค่ะ
ได้มีการเวิร์กช็อปอะไรอย่างงี้ไปเรียบร้อยยัง
มีบ้างแล้วค่ะ
อืม
มีเวิร์กช็อป read through อ่านบททั้งเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เวิร์กช็อปเกี่ยวกับตัวละคร แล้วก็เวิร์กช็อปกับนักแสดงคนอื่นๆ เหมือนทำความรู้จักกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อะไรนะคะ
ตัวบทใกล้เคียงตัวเองขนาด
ด้วยเรื่องราวเนี่ย ไม่ค่อยใกล้ <laughs> ก็คือจะมีความใกล้เคียงตรงที่ว่าเป็นเด็กวัยรุ่น ก็คือเป็นเด็กที่ยังอยู่ในโรงเรียนมัธยมม.6 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือด้วยบุคลิกจริง ๆ เราก็มีความ เหมือนเป็นตัวละครที่มีbackground ค่อนข้างละเอียดอะค่ะ ค่อนข้างเหมือนเป็นตัวละครที่มีปมอยู่เหมือนเปิดเรื่องมาตัวละครมีปมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็จะมีความแบบซับซ้อนตรงนี้
อืม แล้วมีค่ะจะกดดันตอนถ่ายทำไหมครับเพราะมันเป็นหนังสยองขวัญด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็คือกดดันไหมกดดันอยู่แล้วค่ะ แต่จะเป็นความกดดันที่มันออกเชิงตื่นเต้นมากกว่าว่า
อืม
คืออยากถ่ายแล้วว่าอยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง อยากรู้ว่าตอนถ่ายทำจะเป็นยังไง อยากรู้ว่าการถ่ายหนังเป็นยังไงอะไรเนี่ยค่ะ คือตื่นเต้นอะตื่นเต้นมากกว่า มันก็เลยยิ่งเป็นแรงผลักดันว่าเราจะต้องแบบยิ่งอยากให้มันออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าก็แอบติดใจหนังแล้วทั้งที่เราเพิ่งจะเริ่มเล่นอะไรอย่างงี้
อยากจะลองสัมผัสดูค่ะว่าการถ่ายหนังเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม อืม
จากเรื่องหนังมาเรื่องเพลงค่ะเซตแล้วตบค่ะพีมได้เห็นกระแสที่แบบ
อืม อ๋อค่ะ
feedback กลับมาหรือยัง
ยังไงอืม
ได้เห็นค่ะแล้วก็ได้แล้วก็ดีใจที่ทุกๆครั้งที่เดี๋ยวนี้พอเริ่มมีการแข่งขันมีการเชียร์บอลหรือว่าพอเป็นข่าวเกี่ยวกับ เชียร์บอลเล่ค่ะ
อืมเออ
ก็จะมีเพลงนี้ขึ้นมาแล้วทุกๆครั้งที่มีเพลงนี้ขึ้นมามันก็จะทำให้นึกถึงตอนบรรยากาศตอนนั้นที่มันครื้นเครงมันคึกคักมากค่ะแล้วก็เอาใจเอาเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เอาใจคน
เอาใจเชียร์เอาใจช่วยทีมไทยนะคะสู้กันต่อไปค่ะแล้ว
อืม เออ
ก็หวังว่าทุกคนจะร้องติดเหมือนจะร้องเพลงนี้ติดนะคะจะได้เอาไปร้องกันด้วยเผื่อแบบทีมไทยเราจะมีกำลังใจมากขึ้นค่ะ
แต่ตัวน้องพรีมเองโดนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะว่าไม่เหมาะสมที่จะอยู่ใน MV นี้
อ๋อค่ะคือพีมก็ไม่ได้พีมเองก็ไม่ได้คิดถึงตรงนี้อะค่ะก็คือเป็นเหมือนเป็นโอกาสที่เราได้มีโอกาสถ่าย MV นี้ด้วยเราส่วนตัวพีมคือพีมเป็นคนชอบเต้นชอบ
อืม
เป็นคนสปอร์ตอยู่แล้วด้วยค่ะก็เลย
อืม
enjoy กับการถ่าย
เออ
MV นี้
แอบตกใจไหมที่คนบอกว่าน่าจะเป็นแต้วณฐพรมากกว่าเป็นเรา
ไม่ตกใจนะคะจริงๆก็คือทุกคนก็มีความชอบที่แตกต่างกันค่ะแต่ส่วนตัวหนูกับพี่แต้วก็คือก็ไม่ได้
อืม
เหมือน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแค่พิมพ์ได้
อืม
enjoy กับการถ่ายทำ MV พิมก็ดีใจมากแล้วค่ะ
อืม
ก็ขอแบบแค่พิมพ์ได้สนุกกับ MV นี้ ก็ดีใจมากแล้วค่ะ
ก็หนู
fail ไหมอ่ะ
เออแบบดูคำวิจารณ์หรือคอมเมนต์ที่เข้ามาหาตัวเราค่อนข้างที่จะเยอะสุด
ก็ไม่ได้ fail นะคะเพราะว่ารู้สึกว่ากระแสตอบรับในเรื่องของเพลงในเรื่องของ
อืม
MV ที่ออกมาเพื่อที่จะให้กำลังใจกับทีมวอลเลย์ มันเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าคืออยากให้โฟกัสตรงนั้นมากกว่าว่าเราทำเพื่ออะไรแล้วก็ทำเพื่อใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมไทยเราค่ะ
อืมแต่คนมองหนูว่าหนูเป็นตัวแถบของ MV นี้มันก็เลยทำให้แบบ คนยิ่งแบบว่าเข้าไปโจมตีเราค่อนข้างที่จะแบบเยอะเลย
อ๋อ จริงๆก็ไม่ได้พิมพ์เองไม่ได้คิดมากค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็น MV ที่เน้นเรื่องความหมู่มวลมากกว่าเน้นเรื่องสามัคคีอะไรอย่างเงี้ยกันมากกว่าเน้นเรื่องของการเชียร์เหมือนทุกคนอยู่ในทีมเดียวกันแล้วเชียร์พร้อมกันค่ะก็เลยรู้สึกว่า
อืม
รู้สึกว่ามัน เหมือน mood and tone มันเน้นไปในทางนั้นมากกว่าก็เลยทำให้พิมพ์ไม่ได้รู้สึกว่าเครียดค่ะ
อืม อืมตัวพรีมได้มีการพูดคุยกับพี่แต้วบ้างไหมครับเพราะว่า
ยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอเลยค่ะใช่ค่ะ
อืม แต่ก็เห็นข่าวแล้วใช่ไหมครับที่
เห็นแวบๆอะค่ะใช่ค่ะ
อืม แบบนี้การร่วมงานกับพี่แต้วมันจะดูลำบากขึ้นไหมครับถ้าแบบมันมีคนจับเอามาชนกันแบบนี้
ไม่เลยไม่เลยนะคะส่วนตัวพรีมกับพี่แต้วก็คือพี่แต้วเป็นพี่ที่พรีมนับถือแล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักมากค่ะก็คือส่วนใหญ่ก็จะคอยคอมเมนต์แบบให้กำลังใจผ่าน IG อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีลำบากใจขึ้นแน่นอนนะ
เรียกว่าไม่สนใจเนาะ MV ก็ปล่อยไปเพราะมันก็ดังแล้วตอนนี้
ค่ะก็คือในเมื่อ MV เป็นการให้กำลังใจให้กับทีมไทยเราแล้วก็เป็น MV ที่คึกมากแล้วเนื้อเพลงไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อเพลงทั้งท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกของมันอยู่แล้วอะค่ะก็อยากให้คน
เออ
enjoy กับตรงนั้นมากกว่าค่ะ
ครับแฟนๆเรียกร้องคู่จิ้นบอมบอมธนิน
อ๋อ <laughs> ตอนนี้เป็นเพื่อนสาวไปแล้วค่ะ <laughs> คุณพี่บอม
อ้าย ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ก็ ไม่ค่ะก็คือถ่ายละครชั่วโมงต้องมนค่ะก็จะเข้าฉากกันด้วยกันทีไรพี่บอมก็จะเป็นเพื่อนสาวของหนูอะไรอย่างเงี้ยไปค่ะค่ะตอนนี้ก็
อืม อืม
ถ่ายกันอยู่ค่ะก็ถ่ายกันได้ หลายคิวแล้วเหมือนกันค่ะแต่ก็คือยังอยู่ในการเริ่มยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือสนุกกับบทกันมากขึ้นและตอนนี้เริ่มแบบเข้าถึงตัวริชชี่พรีมเดี๋ยวผีเข้าผีออกตลอดเวลาเลยค่ะสนุกดีค่ะ
กัน อืม มีแฟนคลับแบบเชียร์เราค่อนข้างเยอะทั้งที่แบบละครยังไม่ได้เริ่ม on air เลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ๋อหุยก็อยากให้ติดตามมากเลยค่ะอยากให้ติดตามเพราะว่าเป็นละครที่สนุกพูดเลยว่าเรื่องราวสนุกมากแล้วก็บทที่พรีมได้รับก็ท้าทายบทที่พี่บอมได้รับก็ท้าทายค่ะส่วนตัวพรีมเองเข้าร่วมงานกับพี่บอมก็สนุกอยู่แล้วค่ะเหมือนเรารู้จักกันมาแล้วสนิทกันมาแล้วค่ะก็เลยทำให้การถ่ายทำสนุกขึ้น
อืม ตัวเราจะเก่งไหมเพราะว่าพี่บอมเขามีข่าวค่อนข้างเกี่ยวกับเรื่องการแสดงที่แบบค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนหุ่นยนต์อะไรเงี้ยแล้วเราต้องเล่นคู่กับเขาด้วย
ด้วย จริงๆก็ไม่นะคะเพราะว่าเหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าพรีม เหมือนเข้าใจจังหวะพี่บอมแล้วมั้งคะก็เลยทำให้ทุกๆการที่ต้องเข้าทุกๆครั้งที่ต้องเข้าซีนด้วยกันจะรู้วิธีการที่เล่นยังไงกับพี่บอมอะไรเนี้ยทำให้เขาเหมือนแบบผ่อนคลายหรือว่าเล่นเข้าด้วยกันยังไงให้มันเข้าจังหวะกันเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนตัวไม่เคยรู้สึกตรงนี้เลยค่ะ
อืม อืม อืมแสดงว่าพี่มั่นใจว่าพี่บอมการแสดงพัฒนาขึ้นที่เล่นคู่กับเรา
ใช่ใช่ค่ะโอ้โหทุกคนในกองจะคอยแบบ นี่คือพี่บอมจะมีการเหมือนคอยฝึกซ้อมตลอดเวลาด้วยการที่เหมือนต่อให้อยู่นอกซีนก็มีบทบาทความเป็นริชชี่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะก็เลยทำให้ทุกคนเหมือนแบบหายห่วงด้วยตรงนี้ค่ะอยากให้ทุกคนติดตาม
อืมเราไม่เกรงไหมแบบไม่กลัวใช่ไหมว่าจะโดนหางเล่ไปด้วยถ้าเกิดละครออกมาแล้วคนวิพากษ์วิจารณ์
อุ้ยไม่ค่ะไม่กลัวบทมันสนุกสนุกจริงๆแล้วบทที่พวกเราได้รับก็มันเปลี่ยนไปเลยอ่ะคือพีมมั่นใจเลยค่ะว่าพอละคร on air มาจะต้องไม่มีใครเห็นพี่บอมเป็นพี่บอมแน่นอนนะทุกคนจะต้องเห็นพี่บอมเป็นริชชี่
อืม โอ